สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้เฮามางานขาวดำเนาะ ย่าน้องแคทมื้อนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย หากะมาแต่ปากซ่อง หนทางอันตรายมากค่ะ แคทไปไส อยู่ครัวบ่ คนก็บ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าสมควรอยู่ เพราะว่าญาติพี่น้องเพิ่นหลาย <laughs> นาอีแคทอยู่ครัวบ่ ไป เข้าครัวนะ
ย่างไปหามันแล้วก็ถ่ายมันแล้ว
เอาได้เงินนี่เซาให้นี่ บรรยากาศในครัว โอ้ ถือว่าคนหลายเติบเด้อนี่ อีแคทอยู่ไสวะ คือบ่เห็นมัน ไปทางใด
มาแต่ปากซ่อง ใส่ของพระนั่น
บ่ได้ของพระซ้ำ เกือบแม่นพารถลงข้างทางนี่ แต่ขับมาฮอดพี้ ฮะ แม่น แล้วก็กลับคืนมา รถตีท้ายกลับหลัง แล้วก็เลยบ่ได้ไปฮอดปากซ่องซ้ำ
ขอบใจเด้อ
บรรยากาศพี่น้องในงานเนาะ งาน อันนี้เฮ็ดหยังคะนี่ เฮ็ดหวานบ่ อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศในครัวนะครับพี่น้อง ซอยกันเนาะ เฮ็ดซอยกันคนละไม้คนละมือ จักอิหยังอึกกระทึก
หลายแล้วบ่
อะไร เอา เอา อีหยังบัดทีนี้ อะไร เอามาให้แค่สองคนน่ะเลือกนะ มาให้แค่สองคนน่ะเลือกนั่น คนหยังอะ ขั่วหยัง โอ้ย ขั่วกับขั่วโลด นั่งอยู่กกขามพุ้น เอ้ย กูนี่หากะมาหม่องหนึ่งนี่ โอ้ย โคตรงามเด้อีน้องเอ้ย
ไม่ใช่ลูกอม
ไปบ่ฮอดซ้ำ อันรถตีท้ายกลับก็เลยขับมา
เฮาไปมื้อวานนี้ โต๊ะไปซื้อผักเมื่อวาน
มันแห้งแน่ละได้ แต่ว่ามันแฉะ มันยังแฉะอยู่
ตอนแลงวานนี่ตอนค่ำเนาะนั่นน่ะดิ
ฝนตก คุณพี่ทำอะไรเหรอคะคุณพี่ จะเฮ็ดหยังเกาะ
สวัสดีค่ะ มื่นบ่ เสนอเด้อค่ะ แบบบ่เอิ้นมา
โตบ่แน่มาเบิ่งเต็กเสนอใหม่เด้
เฮ็ดโลด เฮ็ดโลด บ่ถนัดอันนี้นั่น เออ แตกใส่หูใส่ตาซะ
ปีแรกเลยเนาะ
ว้าย
เอาผัว คือว่าหาอยากได้อีก
บ่ได้
มึงอยากได้หลาย กูอยากได้น้อย กูสิมอบให้มึง
โอ้ย น้ำสไปร์บ่มักปานใด
น้ำขาวบ่กิน กินแต่น้ำนางเอก
กูมอบให้มึงนี่ เอาบ่ มอบไปเลย
บรรยากาศในงานพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อเอาลงป่าพี่น้องเอ้ย หลังจากเอาลงนี่แล้วเฮาก็สิไปเฮือนน้องเตี้ยเนาะ ทางนั้นก็เสียเมื่อคืนนี้
กูอยากให้ได้ คงลง
ป้า
ร้านรักก็ยังว่า 3 เดือนมาเทื่อหนึ่ง เราก็เลยแพงแบบบ่ได้ปล่อยได้ด่า
เบิ่งนึกว่าน่ะ ขวบบ่ได้ก็งาม
ในซ้าย ในซ้ายขวบบ่ได้ก็งามนะ โอ๊ย นี่หายแล้ว
เดียวกันอยู่
เธออย่าเตะค้อนนะ
ถ้าเตะค้อนคือจบเลยนะพี่ ใช้ป้องนะแม่ลูก อุ๊ย มานะแม่
อันนั้นเฮ็ดหยังซะนะ
อันนี้คือต้มหวาน
อ๋อ
กะกำเองเฮ็ดเองเหรอวะ
เพื่อจะไปผู้เดียวบ่ เจ้าคือบ่ชวนเฮา
สันดานมันก็บ่สิไปรู้ติ
สิไปเป็นหมู่ เฮาย่านรถเจ้าลงคลอง
โอ้ย กูไปก็พอดีพากันลงตะคองตายข้างทางพอดี
ไปใช่แล้วพ่อใหญ่
ไปบ่ฮอดใช้ซ้ำ
เสียอีก ไปแบ่งกับแก้วกินน้ำเด้อ
คนก็ถือว่าหลายสมควรอยู่เลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นต้มเนาะ ต้มแซ่บ ต้มกระดูกนะคะ เนื้อวัวเนาะ ที่ยอแขกคนที่มาในงานมื้อนี้แหละ แม่ครัวก็ซอยกันดีๆ พี่น้องเอ้ย
บ่แม่น คงบ่ขะล้นจักเทื่อ เอา เอา ได้สิบวชเป็นแม่ขาวน้อยอยู่ บวชเป็นแม่ขาวน้อยอยู่
อันบ่ขะล้นบ่ได้บ่คะ
ไปสวรรค์หรือนรกก็ยังว่า
บ่ โอ้ย บ่ขะล้นบ่ได้บ่
มันต้มน้ำเฮ็ดหยัง เฮ็ดหวาน
สับบักหุ่งตำพี่น้องเอ้ย อันก็สิเป็นชาวบ้านนะจ๊ะเนาะ ทุกคู่ทุกคนนะคะที่มา จะเฮ็ดหยังเจ้
ใส่หลายแซ่บหลายเนาะ ยัง
เออ ใส่หลายแซ่บหลาย
เจ้าใส่นะจะเบิ่งแหน่เด้อ ข้อยถ่ายคลิปอยู่นี่ เจ้าคือใส่หน่อยแท้ เจ้าคือใส่หน่อยแท้ ใส่อีก เออ <chuckles>
บ่เห็นหอดเกลือ
อัน เออ เจ้าคือใส่น้อยแท้หวะ เออ เออ หน้ากล้องบ่ฟ้าวใส่เนาะ หลังกล้องจะใส่ ลมพี่น้องเอ้ย บ่มีฝนปานใดมื้อนี้ อีแม่ซ้อนก็บ่ได้มา อีแม่ซ้อนก็บ่ได้มา สงสัยไปบ้านเราเนาะ ลงบ้านเรา อืม อันนี้คานกะทิ อันนี้ก็สิเป็นเรือนเพิ่นเนาะ เราเคยมาถ่ายคลิปอยู่ช่วงหนึ่งเนาะ เอาของมาให้ช่วงนั้น บ่มีไผเฝ้าแล้วบัดนี้ก็ได้ เรือนหลังนี้ก็ได้ ลูกหลานก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเบิด บ่ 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 หนูย้านมันแตกใส่ตา นั่งเบิ่งเขาเล่นบ่ทันลง
จะกูอยาก
สิย่างลงไป ย่างไปเบิ่งจักหน่อย
เฮ็ดคืออยากจักอยากหยังตำบักหุ่ง
คุณพี่ตำบักหุ่งให้กินแหน่
ใส่เมียใหญ่
แทนที่สิไปเฮ็ดมาสู่กิน
โอ้ย ไปเฮ็ดล่ะไปเฮ็ดเด้อ
เมียน้อยใส่เมียใหญ่
สิไปเฮ็ดล่ะไปเฮ็ดเด้อ
เอ้ยผัวเจ้าอยู่ในหันไหน
ผัวใส่อีก อ๋อ อย่าดอก ถิ้มไว้หั้นแหละ
มื้อแลงกันเจอกันเนาะ
ถิ้มไว้หั้นแหละ
ไปอยู่บ่แรง มายัน ไปอยู่ ไป เอากันโกนให้ไปจัก
มี เออก็มีต้องเด้อแหละก็
อย่าแหละ
แพ้เองโลดเลยเนาะ
ยัง ยังแหละมันทันได้หลายจ้ะ มันยังอะนะจับเอาใส่อีก ใส่อีกมันเอา
โอ๊ย เฮ้ย
จับเฉยบ่ได้ฮ้อน มันบ่ฮ้อนแล้วลำดีแหละ
เลิศ
ใส่น้ำลาย
ว่าให้เอาหมอกะทินะข้างโลดเอาน้ำตาลใส่โลด
เออแม่นแท้แล้วใส่น้ำใส่เอาน้ำตาลใส่กะทิโลด
แม่น
แล
เออ
เจ้าปลาโลดเจ้าปลาโลดให้เราไปเฮ็ดนี่ให้เราไปเฮ็ดปลาโลด
โอ้ยเฮ็ดได้ละเทใส่พอแห้งเลย
ทอกทิ่มสิเบิดแล้วนะเราไปถอกนึงก็บ่ต้อง
เออ แล้วก็แม่นเพิ่นบ่ทอกแห้งกระเต็กมาสิก็อยากเต็มหอดหม้อ
เฮ็ดหวานใส่พระเพล
เอามาอีกน้ำตาลนะคะบ่พอ
แตกเบิด
เลิศค่ะ พี่น้องไปก่อน ไปทางหน้าก่อน
สี่หน่วย
ไปทางหน้าก่อน อาเทนว่าสิมาถ่ายคลิป ยังบ่ได้บอกนางเดะ ยังบ่ได้บอกนางซ้ำ ยังบ่ได้บอกนางแคทซ้ำ อ้าว บ่ไปลง 14 15 ติ บ่ไปลง 14 15 ติ ไปเฮ้ย 15 เออ อ้าวเจ้ เพิ่นสิมาหัวไป ไปทำไม 15 หาทวงเงินหนี้ก่อน 300,000 พี่น้องเอ้ย 300,000 กีบ หาทวงนำไผดี คนก็หลายหลายเดะ เลามาอยู่บ่มื้อนี้หือ คือบ่เห็นมื้อนี้ เนี่ยบรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง คร่าวๆรวมๆเนาะ จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็สิเป็นเรือนที่เอาศพเลาอยู่เนาะ เลาอยู่ในนี้ พู้นแหละบ่อนเผาก็สิข้างครัวพู้นแหละ ยามไปอีกหน่อยหนึ่ง คุณอา 14 15 ค่ะ ยังไม่ได้หักเลย น้ำมันเกือบเบิด
<laughs>
โอเค พี่น้องเก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้เนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่เด้อเนาะ